สวัสดีครับ สวัสดีฮะ อยู่กับช่องเก่งเกิดมาซ่อมนะครับ คลิปสั้นๆนะฮะ วันนี้เกียรติพูดมากครับ อ่า ลบไฟ T BELT นะครับ ไฟสายพานเราลิ้น ไฟ T BELT นะ อ่า เวลาสตาร์ทครบรอบแสนโลนะครับ เปลี่ยนสายพานเราลิ้น สายพานน้ำมิ่ง เป็นอะไรที่ยุ่งยากมากเลย ดูเลย เนี่ย ลบไฟ T BELT นะครับ ถ้าเป็นไมตี้หรือว่า ดี โฟร์ ดี อะไรมันยังลบง่ายนะ วีกงวีโก้นะครับ มีไอ้พวกนี้แล้วก็รถตู้นะครับ ลื้อลำบากลำบาก เวลาจะลบไฟ T BELT ทีนึง พอไฟมันติดนะครับ สตาร์ทแล้วมันไม่ดับ อ่า อันดับแรกนี่ถอดออกมานะครับ มันจะมีน็อตอยู่สามตัว เอ้ยสองตัว มันจะมีอยู่สองตัวนะครับ สามรู อันนี้ไม่ต้องไปสนใจครับ อ่า ตอนแรกตอนแรก อ่า มันอยู่รูนี้นะ ตอนแรกนี่น็อตมันไขอยู่รูนี้ อยู่ตรงนี้นะครับ พอมันโชว์แล้วเวลาเราจะดับนะครับ กลับถอดน็อตมาไว้รูนี้ นี่เอามาไว้รูนี้แทน เอาไว้รูนี้ เนี่ยแค่เนี้ย พอมันโชว์เสร็จก็สลับไปอีกรูหนึ่งกลับไปเหมือนเดิม กลับไปกลับมาอยู่เงี้ย นะครับ ก็ง่ายๆครับ แต่เวลารื้อ แม่งโคตรยาก <laughs> แล้วถ้าเกิดเขาอุปกรณ์อุปกรณ์เขาอุปกรณ์เสริมเขาเยอะๆนี่ยังไงนี่ แล้วรุ่นนี้มันเป็นสายไม้ด้วยนะ เห็นไหม โอ้โห สุดจัดอะ เสียบเข้าไปนี่ไม่รู้จะขึ้นเหมือนเดิมเปล่า นี่ครับ เป็นรถที่ เวลารื้อมันยุ่งยากมาก นี่ รถตู้ไม่หนักกว่านี้อีกแล้วครับ รถตู้โอ้โห กว่าจะถึงเรือนไม้นี่ เยอะ นะครับ ค่าแรงก็แพงนะครับเนี่ย เปลี่ยนสายพานรุ่นเนี้ย รื้อเยอะแล้วต้องมาลบเลือดเฟืองไม้ด้วยโอ้ ทำไมทุกวันนี้ไม่แน่จริงวะ ไม่ทำแบบนี้อีกวะ จะได้รื้อเรือนไม้ให้สนุกสนุกหน่อย อืม เนี่ยเป็นรุ่นที่แบบ มันใช้ดีนะ แต่เรื่องเยอะชิบหาย นะครับ เดี๋ยวประกอบ เดี๋ยวลองให้ดูนะครับ ตอนแรกสตาร์ท เออ ตอนแรกเปิดสตาร์ทแล้วไฟไม่ดับนะ ทีแรกมันอยู่ตัวนี้ เราก็กลับมาไว้ตัวนี้ ตัวนี้ไม่ต้องไปยุ่งมันนะครับ เอาแค่สองตัวเนี่ย กลับไปกลับมา มาต่อครับ เปิดปั๊บปั๊บนี่ ไฟ T BELT ตัวนี้จะขึ้นนะครับนี่ นะครับ ถ้ากรองน้ำมันโซล่าหรือว่าแบตเตอรี่มีปัญหามันก็จะขึ้นพร้อมกันนะ เนี่ย อย่างสมมุติแบตเตอรี่ไฟไม่ชาร์จกองโซล่ามันก็ติดด้วยนะครับ ถ้ากองโซล่ามีน้ำ ไฟแบตเตอรี่มันก็ติดด้วยนะครับ มันจะทำแบบเนี้ย นะฮะแล้วเดี๋ยวเราสตาร์ทดูนะครับมันจะดับของเดิมสตาร์ทแล้วไม่ดับนะครับ ไฟ T BELT นะครับไม่ดับนะครับอันนี้สลับน็อตแล้วสตาร์ทปั๊บ นี่ครับ มันก็จะดับไป พอมันครบแสนโลมันก็จะกลับมาติดเหมือนเดิมนะครับ นี่ตุ้งตุ้งตุ้ง เอสายกองโซล่า เดี๋ยวผมจะลองดึงไอ้นี่ดูนะ ไดชาร์จอ่ะ อ่าอันนี้ผมถอดสายไอ้ ถอดสายไอ้อะไรนะถอดสาย อ่าลูกลอย ตัวดักน้ำกองโซล่านะครับแล้วก็ต่อตรงนะครับ แล้วก็ต่อตรงมันก็จะโชว์อะไรนะโชว์กองดักน้ำใช่ไหม โชว์กองดักน้ำนะครับแต่ถ้าเกิดไดไม่ชาร์จมันจะโชว์ทั้งกองดักน้ำแล้วก็รูปแบตเตอรี่ แต่ถ้าเกิดไดชาร์จปกติแล้วกองดักน้ำมีน้ำเต็มนะครับ มันก็จะมีเสียงร้องแล้วก็เอ่อเป็น รูปไฟกองดักน้ำดวงเดียวนะ นี่ครับจะร้องเลย นี่ร้องเลยนะครับ นี่ครับ กองดักน้ำนะครับสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ เนี่ยกองโซล่ามีน้ำนะสัญลักษณ์แบบเนี้ย อันนี้ก็คือเบรกมือนะครับเบรกมือ ก็ ผมต่อต่อตรงเอาไว้ ต่อตรงเอาไว้นะครับต่อตรงเอาไว้ทดสอบสมมุติว่ามีน้ำอยู่ในระบบ นี่นะครับมันจะเป็นตัววัดเป็นลูกลอยข้างในนะครับ ถ้ามีน้ำเนี่ยลูกลอยมันจะลอยนะครับแล้วมันก็จะสะพานไฟในนี้มันจะต่อกันนะ มันจะต่อกันแล้วก็ เข้าไปโชว์ในรถนะครับอันนี้ผมต่อตรงไว้นี่เห็นไหม คอมตรงไว้ดึงออกแล้วก็ใส่คืน เสร็จเรียบร้อยถ้าเกิดมีน้ำในระบบนะถ้าเกิดมีน้ำในระบบอ่ามันก็จะร้องเตือนนะครับตีดสำหรับไทเกอร์นะ ไทเกอร์นะครับ โตโยต้าไทเกอร์นะครับ เสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้ว ขอบคุณนะฮะสำหรับการรับชมนะครับ นะฮะถ้าไฟชาร์จปกติมีน้ำในระบบอ่าไฟการอ่าไฟรูป เตือน กองโซล่าก็จะดังนะครับเตือนแล้วก็มีเสียง แต่ถ้าเกิดไดไม่ชาร์จนะครับไดไม่ชาร์จไฟแบตเตอรี่โชว์ไฟกองโซล่าก็จะโชว์ด้วยนะครับ น่าจะโชว์ T BELT ด้วยนะสามอย่างเลยเหมือนเราไม่ได้สตาร์ทเครื่อง นะครับถ้ามีการชาร์จมันถึงจะตัดระบบ นะอันนั้นก็คือไดชาร์จมีปัญหานะครับถ้าโชว์ทีเดียวสามดวง ก็เหมือนเราเปิดสวิตช์แล้ว ไดยังไม่ทำงานมันจะโชว์งั้นเลยสามดวงนะครับ แบตเตอรี่ T BELT กองโซล่า อ่าถ้าไดทำงานพอไดเริ่มชาร์จอ่าคัทเอาท์มันจะตัดให้ไฟดับนะครับ ให้ไฟดับก็จะดับพร้อมกันหมด และทีนี้อุปกรณ์ตัวไหนมีปัญหามันจะขึ้นทีละดวงนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับ